สนาม อเมริกันฟุตบอลนะครับ ชื่อ Allegiant Stadium Mandalay Bay ก็มีคำกล่าวว่า อยู่ประเทศนี้ ถ้าขับรถไม่ได้ ขับรถไม่เป็นก็เหมือนกับขาด้วนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ Life in USA by เฮียเบิ้ม Las Vegas เลิกงาน ตอนบ่ายนะครับ บ่าย 2แล้วตอนนี้นะครับ นี่ทำถนน ปิดเหลือเลนเดียวนะครับ พอรถติดเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลามาทำงานต้องเผื่อเวลา อย่างน้อย 20-30 นาทีนะครับ สนาม อเมริกันฟุตบอลนะครับ ชื่อ Allegiant Stadium สนามประจำของ Las Vegas Raiders นะครับ ทีมอเมริกันฟุตบอล เมือง lasvegas ตอนนี้ มีทีมกีฬาประจำเมืองของตัวเองหลายชนิดแล้วนะครับ บนทางด่วนรถก็ติดอยู่เหมือนกันเพราะว่า มีการก่อสร้างปรับปรุง ขยายถนนอะไรต่างๆนะครับ เลนก็ปิดเพราะฉะนั้น จาก 5 เลน เหลือเป็น 3 เลนเป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้รถติด แมนเดเลเบย์ เป็นโรงแรมนะครับ แล้วก็มีบริเวณเรียก Convention Center ที่ใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในเมือง lasvegas นะครับ ตรงนี้ถนน lasvegas บูเลวาร์ดนะครับ หรือ lasvegasstrip นี่มีสถานีตำรวจอยู่ขวามือนะครับตรงนี้ แล้วก็ซ้ายมือนะครับป้าย Welcome to Popular Las Vegas มีรถก็มาจอด ก็มีที่จอดรถให้ด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ แวะมาต้องถ่ายรูปคู่กับป้ายนี้นะครับ ซ้ายมือก็เป็นสนามบินนะครับ ถนนข้างหน้าชื่อถนนซันเซ็ตนะครับ แล้วก็มุม ขวามือก็ เป็น Town Square นะครับ Town Square Las Vegas เป็นที่ช้อปปิ้ง Dining and Entertain ร้านอาหาร ร้านขายของแบรนด์เนมทั้งหลาย แล้วก็มีโรงหนังด้วยนะครับ แหล่งช้อปปิ้งอย่างนี้ก็จะมีที่จอดรถของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ รอบข้างๆก็จอดรถได้ด้วยนะครับ ที่นี่จะสร้างอะไรก็ตามแต่นะครับ เรื่องที่จอดรถเป็นเรื่องสำคัญนะครับ คนที่นี่ก็มีรถส่วนตัวกันทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นบริการ transportation การขนส่งการเดินทางรถเมล์รถไฟ อะไรต่างๆไม่ค่อยมีนะครับ รถเมล์ก็มีนะครับ แต่ก็ คน เมื่อมาอยู่ประเทศนี้แล้ว ส่วนมากก็จะซื้อรถเป็นของตนเองนะครับ ไปไหนก็ไปได้สะดวกเลยนะครับ ก็มีคำกล่าวว่า อยู่ประเทศนี้ ถ้าขับรถไม่ได้ขับรถไม่เป็นก็เหมือนกับขาด้วนนะครับ ทำอะไรก็ต้องพึ่งพาคนอื่น โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.